อันเป็นมงคลเลิกแล้วนะครับเทพยดาทั้งหลายครูบาอาจารย์นะครับ ตั้งแต่พระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และทวยเทพทั้งหลายได้มาชุมนุมในที่แห่งนี้พร้อมแล้ว บัดนี้ท่านทั้งหลาย จะได้ฟังอาศิรวาทประกาศเทวดาว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างนะครับ อาศิรวาท ประกาศเทวดา พิธีพุทธาภิเษกพระพุทธนิราศภัยชัยสิทธิมงคล พระประธานปางนาคปกณวัดป่าอินทาราม บ้านหนองแวงเดินตำบลหนองพุน อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานี ในวันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 แห่งพุทธชยันติการสมัย สวมชีสวมเดชะนมัสการบูชา พระโลกนาถจอมมุนินชินสี ผู้มีชัยเหนือหมู่มารทรงประหารสิ้นเสียซึ่งกิเลสตัณหา ด้วยความน้อมนบหาประมาณมิได้ในธรรม ทรงแสดงให้ศาสนิกชนน้อมนำสู่นฤพาน และพระอรหันตสาวกผู้ทรงคุณอนันต์ทุกพระองค์ และเหล่าพระมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเจ้า เหล่ามหาธรรมบาล ซึ่งทรงทำรงมหาปณิธานนำพาสัมสัตว์ก้าวพ้นโอคะสงสาร ด้วยพระกรุณาอันหาที่สุดมิได้ทุกพระองค์ ในการบัดนี้เหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานวโรกาส ประกาศแก่หมู่ถูหมู่ทวยเทพทั่วอาณาเขตทุกชั้นฟ้าจักรราศี อันมีมหาตรีมูรติมหาศิวะเจ้าผู้เป็นใหญ่แห่งไกรลาส มหาวิษณุนารายณ์ผู้พิทักษ์รักษา มหาพรหมาผู้สรรสร้าง พระวิษณุกรรมบุญล้ำเลิศในงานช่างศิลปการ ทั้งเหล่าเทพเจ้าในปรมาตมันชั้นอรูปพรหม รูปพรหม ชาวกามาพจรสวรรค์ เทพบุตรเทพธิดาเทพอัปสรครุฑากินนร และยะกะคนทันนาคาพระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง และเหล่าบุรพกษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์อีกทั้งเทพยเจ้าผู้เรืองรนรักษาอาณาเขตมณฑลแห่งนี้ และขออำนาจแห่งพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพระโพธิสัตว์บารมีและเทวบารมี ประกาศให้ทราบทั่วกันว่า ด้วยเหตุแห่งเราพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มีเจตจำนงสร้างศาลาอุโบสถณวัดป่าอินทารามในขณะนี้ เพื่อสถิตสถาวรในบวรพุทธศาสนาเป็นวิหารธรรมนำพาจิตวิญญาณเหล่าสรรพสัตว์ให้ก้าวข้ามโอฆสงสารนั้นได้ใกล้แล้วเสร็จลงในอนาคตมิช้า และณบัดนี้ การเททองหล่อพระประธาน ปางนาคปรกพระนามว่าพระพุทธนิราศภัยชัยสิทธิมงคล ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว เพื่อที่จะ นำขึ้นประดิษฐานณส่วนอันควรของพระอุโบสถแห่งนี้เพื่อสถิตเป็นธงชัยในบวรพุทธศาสนา ให้เราพุทธบริษัทกราบนมัสการบูชา ลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะเป็นมงคลเป็นพระปัจจัยเป็นอุปนิสัยในการก้าวสู่ความพ้นทุกข์สืบไปในเบื้องหน้าตลอดกาลนาน จึงได้จัดพิธีพุทธาภิเษกให้ถูกต้องตามจารีตประเพณีแต่โบราณกาล ให้สำเร็จที่เดชสำเร็จที่ผล กับผู้ที่มาบูชาสักการในทุกกาลสมัย อันหนึ่งในสุภฤกษ์มงคลอันสำคัญนี้ เราข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจึงได้น้อมนำเครื่องสักการะมิบูชาอันมีบายสีธูปเทียนทองของสังเวยขนมนมเนยต้องตามตำรามาถวายเทพเทวาที่มาประชุม อวยชัยในการนี้อย่างพร้อมพรั่งและขอให้ทุกพระองค์จงประสิทธิประพรชัยให้เกิดนิมิตมงคลดลบันดาลให้งานสำเร็จดังจิตหมายแห่งมหาชนทั้งหลายที่มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้โดยทั่วถ้วน โอพุทธชยมังคลานิขอกระแสธาราแห่งพุทธธรรมจงค้ำจุนให้การ พุทธาภิเษกพระพุทธปฏิมากรปางนาคปกนั้นจงงดงามสมบูรณ์บังเกิดกฤษดาอภินิหารให้ผู้มาสักการพ้นจากสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยไกลจากหมู่มาร โอธรรมชยมังคลานิขอให้ผู้มาร่วมงานพิธีในครั้งนี้บริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัติดังใจหมายโอมสังฆชยมังคลานิขอให้ผู้มาร่วมพิธีการมีชีพโชตนาการทรงเกียรติทรงศักดิ์ขจรกระจายโอมมหาโพธิสัตว์ชยมังคลานิขอให้ผู้กระทำการจงเราหาพาดหายสูญเพิ่มพูนสิริสวัสดิ์โอมเทวชยมังคลานิขอให้ผู้ประกอบการมีธนสารสมบัติงอกงามดุจถั่วงาเกียรติศักดิ์ฟุ้งเฟื่องดุจสุคนธมาลาสำเร็จที่เดชสำเร็จที่ผลดลดังจิตคิดหมายทุกประการเทิด